ไปติดตามข่าวสารกันต่อเนื่องนะครับ เราไปกันในพื้นที่ของจังหวัดอุทัยธานีครับ จังหวัดอุทัยธานี ร่วมกับวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีชัยนาทจัดโครงการอบรมพระบริบาลภิกษุไข้ประจำวัดนะครับหนึ่งวัดหนึ่งรูปทั่วไทย เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ฉลองพระชนมายุ แปด รอบครับ ที่วัดมณีสถิตกปิฏฐารามครับ พระอารามหลวงวัดทุ่งแก้ว อำเภอเมืองอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานี นายอลงกตวรกี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรม พระบริบาลภิกษุไข้ประจำวัดหนึ่งวัดหนึ่งรูปทั่วไทย เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ฉลองพระชนมายุ แปด รอบครับโดยมีพระครูอุทัยสุกิจนะครับ รองเจ้าคณะจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธานสงฆ์ พร้อมด้วยดรนิจวรรณวีระวัฒโนดมครับ รองผู้อำนวยการด้านบริหารและยุทธศาสตร์ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีชัยนาท หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ วิทยากร และพระภิกษุสงฆ์ที่เข้ารับการอบรมจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสาม รูป เข้าร่วมกิจกรรมครับ
ตามที่สถาบันพระบรมราชชนกค่ะ กระทรวงสาธารณสุข ได้จัดโครงการอบรมพระบริบาลภิกษุไข้ประจำวัด หนึ่งวัด หนึ่งรูปทั่วไทย เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ฉลองพระชนมายุ แปด รอบ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้พระภิกษุที่เข้ารับการอบรม มีองค์ความรู้และทักษะในการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรค และมีทักษะในการบริบาลพระภิกษุไข้ สอดคล้องกับธรรมนูญสุขภาพพระภิกษุแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ได้ร่วมกับวิทยาลัยพระพยาบาลบรมราชชนนีชัยนาท จึงได้กำหนดจัดโครงการอบรมพระบริบาลภิกษุไข้ประจำวัดหนึ่งรูปหนึ่งทั่วไทยค่ะ เฉลิมพระเกียรติในระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด พฤษภาคมนี้ ณ วัดมณีสถิตกปิฏฐาราม พระอารามหลวง จังหวัดอุทัยธานีนั่นเองค่ะ